พกอะไรในเป๋า มามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อออนนี่ค่ะ
อันนี้เรียนคณะอะไรครับ
เป็นคณะนิติศาสตร์
อ่านี่ชื่อรายการว่าพกอะไรในเป๋าอยากจะรู้ว่าในกระเป๋าเนี่ยพกอะไรมานะ
ค่ะ
โอเค ออนนี่นะ
เยอะมาก
ออนนี่ ได้ข่าวว่าวันนี้กำลังจะสอบด้วย ขอบคุณที่สละเวลานะ
ใช่
โอเค อันนี้เป็น iPad นะ ยุคนี้เรียนเรียนกันใน iPad หมดแล้ว อันนี้คืออะไรเอ่ย
เอกสารมันเป็นทีที่ต้องไปไปเข้าห้องสอบ
ตัวนี้คือเรียนยากไหมนิติศาสตร์
มันยากเพราะมันจำเยอะมากกว่าแต่ว่าถ้ามันเข้าแต่ส่วนใหญ่ต้องเข้าใจอ่ะอาจารย์ไม่ได้ให้คะแนนความจำให้คะแนนความเข้าใจ
อืมนะ แล้วก็ต้องเรียนเป็นภาษาอังกฤษด้วย
ต้องเรียนภาษาอังกฤษด้วยคือไอคณะเนี้ยค่ะเขาเขาเป็น
ทำไมอ่ะ
international program ไง
อ่า
ใช่ทุกอย่างก็เลยเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
อ่ะไหนขอดูในกระเป๋าหน่อยนะครับ
อย่างอื่นอีกเหรอ
นี่คำถามคือเรียนนิติศาสตร์เอารองเท้ามาทำไม
ไม่บางทีฝนมันตกไงเราต้องมีรองเท้าเอาไว้แบบถ้าฝนตกมันจะเดินรองเท้าส้นสูงกลับไปไม่ได้เพราะว่ารถอยู่ตรงนู้น
อ่า อ๋อ แล้วทำไมเราไม่ใส่ผ้าใบมาเลยอ่ะ
เราหนูใส่มาตอนแรกแต่หนูจะเข้าห้องสอบไงต้องใส่รองเท้านี้เพราะว่าเขาต้อง
อ๋อ
require ความเรียบร้อย
อ๋อตอนสอบคือต้องใส่ส้นสูงสูง
แต่ก็คือแล้วแต่ใครจะใส่อะไรก็ได้แล้วแต่แหละแต่ให้สุภาพ
อ้าว แล้วผ้าใบไม่สุภาพ
ผ้าใบสุภาพแต่อยากใส่ส้นสูงมากกว่า
อ๋อมันดูสุภาพกว่าแล้วเรื่องลุคกับการสอบนี่เกี่ยวไหม
ใช่ถูกต้อง เกี่ยวถ้าลุคดีก็มั่นใจมากขึ้นในการทำ
อ้าวยังไง อ๋อ อ๋ออาจารย์ไม่ได้ว่าอะไรแต่แค่แบบว่าเฮ้ย
อาจารย์ไม่ได้ว่าอะไรแต่ต้องให้มันสุภาพหน่อยรองเท้าแตะก็อาจจะแบบไม่
อ่ามันสุภาพ
work อะไร
คือแต่เรื่องเสื้อผ้านี่คือไม่จำเป็นต้องใส่ชุดนิสิต
ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดนิสิตแต่ว่าถ้าใส่ก็ได้เรียบร้อยกว่า
อืมไม่ได้มีไม่ได้มีผลต่อคะแนน
แต่ไม่ได้ไม่มีผลต่อคะแนนใช่
อ่าดีนะดีนะอันนี้คืออะไรอ่ะ
คือขนตาแม่เหล็ก
ขนตาแม่เหล็กแล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในนั้นแหละแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ติดมาเฉย
อ๋อ ส่วนส่วนอันนี้คือขนตาแม่เหล็กนะซึ่งสมัยนี้เขาไม่ต้องมาแปะกาวกันแล้วใช่ไหมเขาใช้แม่เหล็กเอา
ๆใช่ใช่ระวังหล่นนะคะ
อ่าได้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 มันใช้ได้กี่ครั้งเนี่ยอันหนึ่ง
<laughs> เยอะมากอันนี้ประมาณเดือนกว่ากับสองเดือนแล้ว
อ่าก็ก็ยังใช้ได้
แต่ต้องทำความสะอาดอย่างเดียว
นี่อันนี้คืออะไรอ่ะ
เครื่องคิดเลขเขาให้เอาเข้าห้องสอบ
อ่าเครื่องคิดเลข เฮ้ยทำไมเรียนนิติเนี่ยต้องใช้เครื่องคิดเลขด้วยเหรอ
ไม่ไม่อันนี้มันวิชากฎหมายภาษีไงมันจะแบบคิดคำนวณอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยให้เอาเข้า
อ่า อ๋อมีกฎหมายภาษีด้วย
มีด้วย
แล้วคนคำนวณไม่ใช่ต้องเป็นบัญชีแล้วมาส่งข้อมูลให้เราเหรอ
เออถ้าเรารู้เนี่ยเราจะสามารถคุยกับนักบัญชีได้ไงอ่าเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยนักบัญชีคิดอะไรมาปุ๊บอ้าวถูกหมดเลยเหรอบางทีมันจะผิดก็ได้
อ่า อ่าคือเราก็ต้องตรวจสอบเขาอีกทีนึงไม่งั้นเขาอาจจะหัวอาจจะมั่วอะไรก็ได้ใช่ไหมอ่า
ถูก ถูกถูกต้องว่าอาจจะมั่วชอบมาก
โอ้โหดีนะดีนะ <laughs> อาจจะมั่วอาจจะมั่วเออยิ่งเราเป็นนักกฎหมายที่ดีเราต้องแบบรู้รอบนะเออเนาะถามหน่อยสิว่าเฮ้ยในฐานะเด็กที่เรียนกฎหมายอ่ะสมมุติเป็นข่าวการเมืองเงี้ยที่เขาออกกฎหมายมาใหม่อ่ะที่มันเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญที่มันดูแบบไม่
เราต้องเช็คหมดใช่ อืม
make sense หรือเปล่าอะไรเงี้ยยากไหมกับการที่เราต้องเอาโจทย์เนี้ยไปทำงานต่อ
ต้องบอกว่ายากทุกข้อกฎหมายแหละเนาะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่รัฐธรรมนูญเนาะทุกเรื่องเลยข้อกฎหมายใหม่ๆเพราะทุกเรื่องคือยากหมดสำหรับนักกฎหมายแต่อย่างที่บอกก็คือมันเป็นการเตรียมความพร้อมมากกว่าเพราะว่ามันจะย่ำกับที่ไม่ได้มันก็ต้องมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆในฐานะนักกฎหมายเราก็มองว่าทุกอย่างอ่ะมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเพราะนั้นเนี่ยเวลามองก็อยากให้มองทั้งข้อดีจากกฎหมายตัวใหม่นั้นแล้วก็ข้อเสียที่อาจจะเกิดขึ้นจากกฎหมายตัวนั้น
เพราะสุดท้ายแล้วกฎหมายมันมันไม่ได้ fix ตลอดไปมันสามารถปรับแก้ได้
ถูกมันต้องปรับต่อไปเรื่อยๆตามการพัฒนาของโลกอ่ะ
เนาะ อะไรที่ดีเก็บไว้อะไรที่แย่แล้วก็ค่อยๆกันเปลี่ยนกันไป
ใช่ใช่แต่จะให้เปลี่ยนทีเดียวเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยนะมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เราชื่ออะไรครับ
ชื่อเบสครับ
ชื่อเบสนะเรียนคณะ
อืมบัญชีครับบัญชี
ไม่เรามานั่งตรงคณะเศรษฐศาสตร์อะ
อ๋อกินข้าวครับ
คณะนี้หน้าหล่อทุกคนเลยไหม
หน้าปกติครับ
อ่าหน้าปกตินะโอ้นึกว่าแบบมีแค่ผม นี่แหละที่รอ
<laughs>
นี่เด็กเรียนบัญชีคือไม่ได้พกอะไรมาเลยนอกจากของกิน
ครับ ใช่ครับ
จริงเหรอคือคณะนี้เรียนกันในไหน
<chuckles> เรียนที่ที่ตึกนี่แหละครับ ที่ตึกนี่แหละครับ
อ่าไม่ใช่หมายถึงหมายถึงแบบว่าในใน
อ๋อ
iPad ในหนังสือในอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ครับ ในใน iPad อะไรเงี้ย
อ่าก็คืออุปกรณ์การเรียนของเด็กบัญชีมีแค่นี้เลยเฮ้ยคณะนี้น่าเรียนนะคือไม่ได้หมายถึงเรียนง่ายแต่หมายถึงว่ามันพกของน้อยเออมันสบายนะเอานี่รูปใครเนี่ย
สบายครับสบาย เออรูปรูปปลามาครับปลา
รูป อ่ารูปพ่อแม่เอ้ยทำไมถึงหน้าจอถึงเป็นรูปพ่อแม่อะ
เปิดแล้วมีกำลังใจอ่านหนังสือ
เหรอคือเราเป็นเด็กต่างจังหวัดไหม
เอ้ยอยู่
เป็นเด็กกรุงเทพอ่ะแต่ก็คือได้เจอพ่อแม่ทุกวันอยู่แล้ว
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแล้วทำทำไมเรายังตั้งเป็นหน้าจอ
น่ารักดีครับ
อ่าโอ้ยเป็นลูกที่น่ารักนะแบบว่าครอบครัวอบอุ่นถึงขั้นแบบว่าเอามาตั้งเป็นหน้าจอเด็กเรียนบัญชีเนี่ยเราต้องใช้เครื่องคิดเลขไหม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งก็ใช้ในนี้เลย
ใช่ใช่ครับ
อ่าตะกี้ไปหาเด็กนิติศาสตร์มาเขามีเครื่องคิดเลขแบบสไลด์ได้แล้วมีปุ่มเยอะๆอ่ะ
อ๋อครับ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 
อ่าคือเราไม่ต้องใช้อย่างนั้นเหรอ
อ๋อใช้ครับใช้แต่ว่าผมขี้เกียจพก
อ่าใช้ อ๋อแต่วันนี้ไม่ได้ใช้
ใช่
ที่ขี้เกียจพกได้เพราะมันใช้ในนี้ได้เหมือนกัน
ใช่ไม่ผมก็เดาเลขเอาพี่
จริงป่ะ
หลังๆก็ไม่ค่อยคิดแล้วพี่
ใครจะให้มึงตรวจสอบบัญชีเนี่ยเฮ้ยแต่เจ๋งเจ๋งเจ๋งเรียนบัญชีเนี่ยคือมันมีอะไรที่ต้องเรียนในนี้มั่ง
<laughs> ก็มีพวกเอ่อไฟแนนซ์ครับแบบเอาหุ้น ไอ พี โอ อะไรเงี้ย
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเล่นหุ้นอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ใช่ก็มีครับ
นี่แปลว่าเราก็มีความรู้ที่เอาไปเล่นเองก็ได้
มีบ้างมั้งครับ
อ่าแล้วแล้วเราเล่นไหม
เล่นอย่างอื่นนะพี่
เล่นอย่างอื่นนี่เล่นอะไรบาคาร่า
เล่นยูโรบอล
อ่าเล่นยูโรเล่นบอล
เหรอ <laughs> เฮ้ยไม่จริงไม่จริงพี่ไอ้ก็หุ้นบ้างหุ้นบ้างตามฤดูกาลครับ
อ่าตามฤดูกาลส่วนนี้คือเป็นของกินใช่ไหมที่ซื้อมาจากไหนเนี่ย
ใช่ ซื้อมาเมื่อวานพี่แต่ว่าแม่แพ็คมาให้กินเพราะว่าเมื่อ่วานกินไม่หมด
อา ก็คือของข้างในกับถุงเนี่ยคนละอย่างกันใช่ไหมอาหารข้างในที่จริงนี่คืออะไร
ใช่ครับ <chuckles>
อะไรวะเนี่ย
หมูคลุกฝุ่นพี่
หมูคลุกฝุ่นที่แม่ซื้อมาให้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เห็นบ้างว่าทำไมเขาถึงต้องตั้งหน้าจอเป็นรูปพ่อแม่แม่พ่อแม่น่ารักไงแบบว่าไม่ต้องคิดเรื่องข้าวอ่ะพ่อแม่แบบแพ็คมาให้เลยนะเออดีงั้นแปลว่าอุปกรณ์การเรียนที่มีอย่างเดียวคือแค่นี้
ใช่ครับ <chuckles> ใช่ว่ามีสายชาร์จด้วยพี่
อ๋อมีสายชาร์จไม่ต้องพูด <laughs> มากเอ้ยตลกดีอ่ามีมีอะไรอีกมีอะไรอีก
จริงๆมี มี โดรายากิ
อะไรมึงไม่ต้องพูด
เอ๊ะอันนี้
<laughs> ไม่เกี่ยวและอีกคนหนึ่งคือแฟน
ไม่ไม่ใช่พี่รุ่นพี่ที่คณะ
แล้วก็คือกำลังจะจีบเป็นแฟน
ไม่ใช่
อ่ะเขาเขาจีบเราเป็นแฟน
ไม่ไม่ใช่อีกอะพี่บังเอิญเจอ
อ๋อโอเคคืออ่าบังเอิญเจอซึ่งในอนาคตจะเป็นแฟน
อืมไม่ใช่แล้วพี่
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
พลอยค่ะ
หน้าสวยมากเลยเออนะเป็นลูกครึ่งป่ะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ เปล่าค่ะเปล่า
เป็นคือเป็นไทยแท้เลยเหรอ
ไทยแท้ไทยแท้
เหรอเครื่องหน้าดีมากเลยนะแล้วหน้าแบบเล็กมากเลยมาเดี๋ยวขอดูกระเป๋าพลอยหน่อยนะเรียนคณะอะไรครับ
เศรษฐศาสตร์ค่ะ
อ่าเรียนเศรษฐศาสตร์นะอันนี้ iPad iPad เกี่ยว ชัวร์อ่า
iPad iPad iPad
เราเรียนอะไรในนี้บ้าง
ทุกอย่างค่ะทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย
ทุกอย่างอยู่นี้หมดเลยเนาะเดี๋ยวนี้มหาลัยคือแบบไม่ต้องมาพกชีตพกอะไรกันแล้วเนาะวันนี้ทำไมหน้าจอมีแต่แบบดาราสายฝอ
อ๋ออันนี้มันเป็นแบบ vision board ค่ะมันเป็นแบบว่าภาพที่เราแบบอยากให้เกิดขึ้นในอนาคต
อืม ว้าวอ่าเราวาดฝันไว้ว่าในอนาคตเราจะมีอะไรบ้างเนาะ
ใช่
นี่มีเอ่อมีแฟนหนุ่มขับรถให้และนี่เป็นใครเนี่ย
ไม่รู้
ใครก็ไม่รู้ <laughs> คือบอร์ดบอร์ดนี้เราทำขึ้นมาเองแบบเอารูปมาแปะแปะแปะนะมีแฟนหนุ่มที่ถือดอกไม้ขับรถให้เรามีเอาได้ไปเที่ยวต่างประเทศใช่ไหมอ่ามีเงินใช้มีแบบสุขภาพที่ดีใช่ไหมมีแบบไปออกกำลังกายต่างๆ
ใช่
ส่วนใหญ่มันจะเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักซะเยอะนะ
ไม่เป็นเรื่องงานด้วยค่ะนี่ไงแบบถ่ายแบบอ่าถ่ายแบบทำงาน
อ๋ออันไหนงาน อ่าได้อ่านี้ได้เป็นนางแบบอะไรอย่างงี้อ๋อคือเราอยากเป็นนางแบบด้วย
ใช่ อ๋อหนูถ่ายแบบนิดหน่อย
แต่อันนี้ก็เป็นแบบผู้ชายขับรถผู้ชายที่ริมทะเลก็คือเราแบบยังไม่มีแฟน
ยังไม่มี
อ้าวโห
เขาชอบคิดว่ามีแฟนแล้ว
เอออ่าเอางั้นแจกแจกช่องทางหน่อยครับ
P P L O Y N A R A underscore ค่ะ
อ่าฝากเข้าไปติดตามนะครับกูนี่แหละ อ่าสวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อทอฝันค่ะ
ทอฝันเรียนคณะอะไรครับ
วารสารอินเตอร์
อยากรู้ว่าเด็กวารสารเนี่ยพกอะไรมาเรียนอ่ะไหนขอดูหน่อยครับเฮ้ยเครื่องสำอางเรามีแค่สองอันเองเหรอเนี่ยเครื่องสำอางทั้งหมดทั้งกระเป๋ามีแค่นี้
ค่ะ
เหรอคือปกติเราแต่งหน้าออกจากบ้านเราใช้แค่สองอย่างเอง
เปล่าค่ะ หนูลืมเอามา หนูลืมเอามา
อ๋อ อันนี้คืออะไรอ่ะ Spotify เหรอ
พวงพวงกุญแจค่ะได้มาจากแฟนค่ะ
อ่าไอ้ยะคือเราชอบเล่นดนตรีเหรอ
อ๋อชอบฟังเพลงค่ะ
ถ้าต้องแนะนำวงดนตรีอยากจะแนะนำวงดนตรีอะไร
ชอบ Arctic Monkey อะค่ะ
อ่า
เหมือนในในพวงกุญแจเลย ก็เป็นวงร็อก
อ่าโอเค ถ้าเป็นร็อกประเทศไทยแหละชอบใคร
หนูหนูไม่ค่อยได้ฟังร็อกไทยแต่ว่าน่าจะ Big Ass อะไรอย่างเงี้ย
อ่า Big Ass นะ Big Ass ยุคไหน
ยุคพี่โต
อ่า
พี่โต พี่โต
ยุคพี่โต
เอ้ยเดี๋ยวนั้นซิลลี่ฟูล
หนักเลย หนักแล้ว ชอบ Big Ass ชื่อนักร้องชื่อซิลิฟูเออนักร้องชื่อบางโตนะอ่าชอบกินเนื้อแท้ด้วยนะโอเคส่วนพวกนี้คืออะไรเอ่ย
หนูสับสนนิดนึง ในนั้นจะมีหวี มีแป้ง แล้วก็มีลิปสติก
อ่า
มีไม้จิ้มฟันด้วยค่ะ
พกไม้จิ้มฟันมาทำอะไรแคะฟันตอนกินข้าวอะไรพวกนี้อันนี้ได้มาฟรีปะ อ่าเอามาจากไหนอ่ะไม่เคยเห็นแพ็คแบบนี้เลย
อ๋อ อันนี้เอามาจากตีน้อยค่ะ
เอ้ยตีน้อยมีแจกด้วยวะไม่เคยเห็นเลยและนี่คือดงของไม้จิ้มฟันหมดเลยนะครับโอ้โหดูดิอันนี้เวลาเราเข้าตีน้อยทีนึงเราหยิบมากี่อัน
ก็หลายอันอยู่ค่ะ
อ่าแบบกำกำมาอันนี้โออิชิโออิชิอ่าเรียกได้ว่าเป็นมือหยิบไม้จิ้มฟันนะเฮ้ยมีฮาจิบังด้วยโอ้โหเขาเก็บครบทุกแบรนด์นะ
โออิชิ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อไนท์ค่ะ
เรียนปีอะไรครับ
อยู่ปีสามค่ะ
ปีสามคณะ
วิทยาลัยนวัตกรรมค่ะ
อ่าวิทยาลัยนวัตกรรมเนี่ยเรียนอะไร
ทำงานเกี่ยวกับการดูแลเรื่องมรดกวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อ๋อเราโอ้ยเจ๋งนะเช่นศาลเจ้าแม่ทับทิมอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่เขาก็ลงพื้นที่บ้าง
ทำไมการอนุรักษ์ของเก่าไว้ถึงเรียกว่าเป็นนวัตกรรม
จริงๆ เหมือนสาขาหนูมันเอามาดัดแปลงอะค่ะ เอาเอ่ออุตสาหกรรมแบบเข้ามาช่วยดัดแปลงในวัฒนธรรมเก่า แบบเอามาดัดแปลงแล้วก็ทำเป็นสิ่งใหม่อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ อ่าเข้าใจแล้วคือเราเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาใส่ให้กับสิ่งที่มีอยู่แล้วเพื่อให้มันยังอยู่ต่อไปได้นะอ๋อเจ๋งๆแต่นี่ชื่อรายการว่าพกอะไรในเป๋าอยากรู้ว่าเด็กเด็กที่นี่พกอะไรมาเรียนนะ
ใช่ อ๋อ ได้ค่ะ
เออเอออ่ากระเป๋าพาด้านะเป็นอย่างแรกที่ต้องใช้นะอุ้ยหน้าจอเป็นสีขาวล้วนเลย
มี iPad ใช่ ชอบกินคลีนค่ะ
อ่าเนาะดูจากการแต่งตัวแบบดำล้วนเลยนะเออเออเฮ้ยคลีนจริงนะคือกระเป๋าทั้งรูอ่ะใส่ iPad อันเดียวนะช่องต่อมานะ
มีขนมค่ะ
เฮ้ย
ขวดน้ำ
แต่เฮ้ยแต่มันดูคลีนจริงนะดูแบบสะอาดเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยมากแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันอยู่ในหีบห่อของมันนะอย่างนี้เป็นน้ำก็ต้องเป็นสีดำนะอ้าวดูนี้
<laughs>
นี่เป็นกระเป๋าตังค์นะก็ยังเป็นสีดำนะเออไม่เราชอบการจัดเขามากเลยเหมือนมันเป็นล็อกสี่เหลี่ยมในรูอะแล้วแล้วเขาจัดให้ทุกอย่างมันเป็น panel เสียบเสียบเสียบเข้าไปอะคือถุงขนมก็ไม่ทับอะไรอะเวลาเราจะซื้ออะไรอะเราต้องคำนึงว่ามันยัดในกระเป๋าลงตัวไหม
คิดคิดค่ะมีคิดบ้างใช่
เออเออเช่นเช่นยังไง
บางอย่างถ้าใหญ่เกินก็จะถือแยกไปเลยอะไรอย่างงี้จะไม่ใส่กระเป๋า
อ่า แม้ในกระเป๋าจะมีพื้นที่แต่มันไม่ลงล็อก
ใช่ใช่
โอ้ดีนะดีนะเออเออชื่ออะไรครับ
ชื่อปานครับ
เรียนปีอะไรครับ
ปีสี่แล้วฮะ
ปีสี่คณะครับ
นิติศาสตร์
โอเคอ้าวขออนุญาตโอเคอ้าวขอดูหน่อยข้างในพกอะไรมานะ โอเคอันนี้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะ
สำรอง
โอเคสำรองด้วยอ่ะแปลว่ามีอะหลักอะหลักอยู่ไหนโอ้โหนี่ไงอ่าเป็นคนแบบใส่ใจเรื่องความสะอาดอนามัยจริงนะพกนี้ติดกระเป๋ากางเกงไว้แล้วต้องมีพกอันนี้ติดกระเป๋าสำรองไว้ด้วยนะสุดยอดสุดยอดครับอันนี้กุญแจรถนะเอออ่ากุญแจบ้านเฮ้ยอันนี้กุญแจบ้านเหรอ
กุญแจบ้าน ครับ
แล้วมันใช้ยังไงอ่ะ
เป็นรีโมทครับเป็นกุญแจไฟฟ้า
อ๋อเป็นรีโมท ว้าวคืออันนี้เปิดประตูรั้วถูกต้องไหมแล้วตอนจะเข้าบ้านอ่ะ
ครับ แต่ปกติจะล็อกหลังทุกคนเข้าหมดแล้ว
แปลว่ามีคนอยู่ที่บ้านเสมออ่าโอเคเข้าใจแล้วอันนี้กระเป๋าแว่นไอ้กล่องแว่นกล่องแว่น
ใช่ กล่องแว่นสำรองครับ
มีแว่นสองอัน
ครับ
เป็นแว่นสายตาทั้งสองอัน
แว่นสะแว่นเก่าฮะ
อ่าแล้วเราสำรองไว้ในกรณีอะไร
เพราะว่าเคยแว่นหัก
อ่าโหเราคือประสบการณ์สอนเราให้เราต้องพกทุกอย่างสองอย่างแอลกอฮอล์ต้องมีสองแว่นตายังต้องมีสองอันนะแปลว่าเป็นคนแบบมีระเบียบแล้วก็แบบว่ารอบคอบนะแล้วอันนี้อะไรเอ่ย
แผ่นแปะ จะพูดไงดีไม่ได้มาใช้แปะตา
แล้วมันเอาไว้แปะอะไร
พี่บางทีพี่ใส่เสื้อขาวอะหัวนมมันโผล่อะ
อ้าวโอ้เอาเอาไว้แปะหัวนมนะ
เออเผื่อไว้
อ่าคือเป็นแบบพวกเสื้อบางๆอะไรพวกนี้
ใช่
ไอในการที่จะเป็นทนายไปอะไรพวกนี้มันต้องดูสุภาพต้องดูอะไรที่สุดใช่ไหมต้องเป็นแบบว่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมแค่ไม่ชอบอะ
อ่าเอ้ยดีนะดีนะเป็นอะไรใหม่ๆอ่าเครื่องคิดเลขเครื่องเลขเอาไว้ใช้สอบนะ
เครื่องคิดเลขครับ ครับเพราะว่าเรียนภาษีอยู่
อ่าฮะ นักกฎหมายต้องเรียนภาษีด้วย
เป็นวิชาเลือกฮะเลือกได้
อืม แล้วเราคิดว่าทำไมเรียนกฎหมายถึงต้องรู้เรื่องภาษี
มันเป็นวิชาภาษีเงินได้อะครับแล้วทุกคนก็มีรายได้ก็เลยคิดว่ารู้ไว้ก็ดี
อือฮึ ไอเรื่องกฎหมายเนี่ยมันก็เรื่องเงินเงินทองทองนั่นแหละที่ฟ้องร้องกันใช่ไหมอ่าก็เลยจำเป็นนะเอออ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเวฟครับ
คณะครับ
อ่าคณะศิลปศาสตร์เรียนเกี่ยวกับด้านภาษา
อือฮึแล้วเราเรียน
แต่ว่าของผมเรียนเป็นไอ้นี่สาขารัสเซียและยูเรเชียศึกษา
ทำไมเราถึงเลือกสาขารัสเซีย
ส่วนตัวชอบรัสเซียเป็นส่วนตัวครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้สนับสนุนสงครามนะครับ
อ่าเราโปรโปรรัสเซีย อ่านึกออกนึกออกอ่าแต่มันมันจะมีวัฒนธรรม
นะครับ คือชอบแบบวัฒนธรรมเพลงของเขาอ่ะเพลงแรกที่ผมสนใจก็จะเป็นเพลงคาจูชาเลยที่ทำให้แบบเริ่มสนใจวัฒนธรรมเขาอันนี้การดื่มวอดก้า
culture อะไรบางอย่าง อ่า อ่า เฮ้ย อ่า
จริงๆจริงๆมันก็ไม่ดีมากหรอกแต่ว่าเขาก็นิยมดื่มกันแล้วมันก็เป็นประเพณีที่เขาดื่มกันมามันเคยมีประวัติศาสตร์ตลกๆด้วยครับในยุคโซเวียตตอนที่ชนะสงครามใช่ไหมครับเขาก็มีการซื้อวอดก้าแจกจ่ายแบบฉลองชัยชนะอย่างเงี้ยจนวอดก้าหมดประเทศภายในไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม อ่า ก็แปลว่าคนในประเทศมันชอบกินกันจริงๆนะรัสเซียนี่ขึ้นชื่อหลายเรื่องนะผู้หญิงก็สวยนะใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ผู้หญิงสวยจริงๆครับ <chuckles> ชอบมาก <chuckles>
เออนะแล้วผู้หญิงรัสเซียแล้วพอเราเรียนไปเนี่ยเราสามารถเอาไปทำอะไรเป็นอาชีพได้ไหม
คือหลักๆก็อยากจะไปทำยูทูบมากกว่าแบบเอาความรู้แบบหาอาจจะหาข่าวรัสเซียมาแปลหรือว่าที่ทำใกล้ตัวที่สุดที่ผมอยากจะสนับสนุนที่สุดเลยก็คือแบบพวกวงการ
อืม อืม
VTuber Virtual YouTuber ของแบบอ่าของรัสเซียเขาซึ่งยังไม่ค่อยมีในไทยเนี่ยยังไม่ค่อยมีคนทำเลย
เออจริงงั้นแปลว่าเราก็ทำได้เลยตั้งแต่วันนี้เนี่ย
ใช่ครับก็เริ่มทยอยทำอยู่บ้างแล้วครับ
เฮ้ยดีดีดีโอเคอยากจะขอดูหน่อยว่าในกระเป๋าเวฟเนี่ยพกอะไรมา
ครับผม ดูดูรายการนี้บ่อย <chuckles> มาแล้วมันต้องใช่
อ่ะเหรอ แล้วกระเป๋าเป็นลายทหารด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกันนะเอาเริ่มจากเราเลยก่อนอ่าเรื่องอย่างเช่นอันนี้เป็น
อ่าได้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 
แก้วน้ำพับได้
เฮ้ยอ่ะ
แก้วน้ำพับได้เอาไว้ใช้ยามจำเป็น
อ๋อแล้ว ที่นี่มีแจกน้ำฟรีอยู่แล้วด้วยใช่ไหมพวกตู้น้ำ
อ่าใช่ครับมีแบบพวกตู้น้ำอะไรอย่างเงี้ยไอ้นี่กระติกน้ำไว้สำรองอีกทีแต่ว่าอันนี้ก็ไว้กินแบบบางทีแบบเราไม่ได้อยากจะดื่มน้ำเยอะก็เลยอาจจะแบบแค่กดเป็นแก้วอะไรอย่างงี้แล้วก็พับเก็บ
อ่าฮะ เอ้ยเจ๋งรูนี้ล่ะไว้ใส่อะไร
รูนี้เอาไว้จริงๆดีไซน์มันควรจะเป็นเอาไว้ใส่ขวดน้ำหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็นถุงขยะเคลื่อนที่แทน
ใส่น้ำใช่ไหมอ่า อืมอ่า
เพราะว่าแบบสมมุติว่าเราแบบมีขยะอย่างเงี้ยเราแบบหาถังขยะทิ้งไม่ได้แทนที่เราจะทิ้งเรี่ยราดเราก็ยัดไว้ในนี้แล้วเราไปทิ้งที่บ้านดี
อืม อ่าเฮ้ยดีนะรูหนึ่งของกระเป๋าเป็นรูที่เอาไว้สำหรับใส่ขยะโดยเฉพาะเลย
กระเป๋าเล็กก็มีประมาณนี้
อ่าไหนดูกระเป๋าใหญ่มั่ง
กระเป๋าใหญ่
ซึ่งอันนี้เอาไว้สำรองแต่หนักสุดในกระเป๋าเลยนะ
ใช่ครับ หนักสุดในกระเป๋าแต่
<laughs> อันนี้คุณอาเลียชื่ออะไรนะ
คุณอาเรียคุณอาเรียเลยครับมิอาริสามิคาอิลลอฟนาคูโจ
เออคุณอาเลียใช่ไหมพูดถูกใช่ไหม เออเออชอบรัสเซียจริงนะการ์ตูนที่เสพเนี่ยก็ยังนางเอกยังเป็นลูกครึ่งรัสเซียนะ
ใช่ครับ ใช่ครับอ๋อมีถุงมือ
อ่าในถุงมือให้
ถุงมือแต่มีข้างเดียวเออเอ้ย
ถุงมือก็ยังเป็นลายทหารนะ
เวลาเรียนในห้องมันหนาวผมเป็น
อ๋อแล้วหนาวมือเดียว
ขี้หนาวอ่ะผม มันหนาวจริงๆก็หนาวสองมือแหละแต่ว่าบางทีมันต้องใช้เขียนมือข้างนึง
อ่าโอเคโอเค
ก็เลยต้องเว้นไว้ข้างนึงก็เลย
แปลว่าเราถนัดซ้ายเหรอ
อืมผมถนัดขวาผมจะใช้เขียน
อ๋อแต่นี่ถุงมือข้างขวานะ
อ๋อใช่อีกข้างนึงอยู่บ้าน
เออ
<laughs> วันนี้ไม่ได้พกมาเยอะเพราะเดี๋ยวไปดูหนัง
อ่าเดี๋ยวไปดูหนังจะไปดูเรื่องอะไร
ใช่ ไปดูเรื่อง The Creative เป็นหนังเป็นเทศกาล Russian Film ที่เขาจะจัดวันนี้ครับที่
โอ้ ว้าว
ลีโดตรงสยาม
อ้าวเขา
ใช่
ชื่นชอบรัสเซียจริงๆนะ
ใช่ครับผมเก็บสี่ตั๋วรวดเลยผมไปดูตั้งแต่วันที่สามสิบที่ผ่านมาแล้ว
อ่า โอ้คือเขา
ยาวจนถึงวันที่สาม
เขาจะเอาหนังรัสเซียมาฉายเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับสถานทูตเขาจัดมาหลายรอบแล้วครับตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับส่วนใหญ่ก็จะว่าเป็นแค่
อ่าก็จะเป็น iPad เนาะ เออ
iPad กับสายชาร์จครับไม่มีอะไร
รู้อย่างเดียวว่าภาพหน้าจอจะเกี่ยวอะไรกับรัสเซียอีกหรือเปล่า <laughs> นี่หน้าจอก็ยังเป็น
ไม่รีบ อนาตาเซีย
นางเอกนะครับเออ
อนาตาเซียผมจะบอกเป็น fun fact เพิ่มอีกข้อนะครับอนาตาเซียเนี่ยได้คุณซูมิเป้พากพากเสียงญี่ปุ่นให้ซึ่งเป็นคนเดียวกับที่พากอาเรียครับคนเดียวกัน้
อ่าฮะ อ่าฮะ โอ อาคือ
เขาก็เลยพากภาษารัสเซียได้ค่อนข้างดีมากเลย
อ่าท้ายของคนรัสเซียที่ญี่ปุ่นจะนึกออกมันจะเป็นประมาณนี้เพราะว่าเพราะจะเหมือนเหมือนกัน
คล้ายกันเลย ใช่ครับส่วนใหญ่อ่าถ้าเกิดจินตนาการภาพถึงตัวละครรัสเซียเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะนึกเป็นถ้าไม่เป็นสีบรอนซ์ผมบลอนด์ทองก็จะเป็นสีขาวไปเลย
อ่า อ่าแล้วตาก็จะเป็นสีฟ้านะเออนะแล้วผิวก็จะเป็นขาวแบบ
ใช่ครับตาสีฟ้าอะไรอย่างงี้ เป็นลักษณะประมาณนี้
เนาะเอออ่าเราเรียนคณะอะไรครับ
อ่าคณะวารสารอินเตอร์ครับ
อ่าวารสารชื่ออะไรครับ
ชื่อล็อบเตอร์ครับ
ที่นี่คือเด็กปีหนึ่งไม่ต้องใส่ชุดมหาลัย
ไม่ต้องครับเข้ามาคือใส่ชุดอะไรก็ได้
อ่าดีนะเพราะว่าอะไรที่นี่ถึงสามารถเสรีชุดได้
ผมว่าเพื่อแบบเปิดรับความแบบเขาเรียกว่าครีเอทีฟของเด็กด้วยครับ
อืม อ่านะยิ่งยิ่งเป็นคณะเราด้วยเนาะให้เราเล่าหน่อยว่าธรรมศาสตร์เนี่ยเรื่องสิทธิที่นี่เป็นยังไง
ใช่ ค่อนข้างฟรีสไตล์กับเด็กครับแบบให้นักเรียนจัดตารางเรียนเองอะไร
เหรอคือทุกคนเลยตารางเรียนไม่ต้องเหมือนกันเลย
ก็มีเหมือนกันบ้างแต่ว่าบางเปิดเปิดให้เรียนแบบคอร์สพิเศษเยอะ
วิชาบังคับน้อยวิชาเลือกเยอะ
ๆใช่
ว้าวดีนะตั้งแต่ปีหนึ่งเลยอยากรู้ว่าเด็กวารสารเนี่ยพกอะไรมาเรียนนะ
อ๋อ
<laughs> อ่าวารสารเนี่ยคือพวกสื่อสิ่งพิมพ์อะไรอย่างงี้ไหมหรือว่ามันมันนับในโลกออนไลน์แล้วด้วย
พวกโลกออนไลน์ก็หนักครับ
ขอแค่ให้มันเป็นพิมพ์ออกมาเป็นตัวอักษรเถอะนับเป็นวารสารหมดนะอันนี้อย่างแรกเป็นทิชชู่นะโหเอาเอาอะไรมาเช็ดขนาดนี้
ใช่ใช่ อันนี้คือเพื่อนชอบยืมครับเลยเอามาบ่อยใช่ครับ
อ่า คนเบื่อแผ่กระดาษนะอ่ะในนี้เรียนอะไรบ้างวารสาร
<laughs> เกี่ยวกับกลไกการตลาดโลกอะไรเงี้ยก็มี
อืมอ่ะทำไมเด็กเรียนวารสารต้องรู้กลไกตลาดโลกด้วย
เพื่อเข้าใจแบบข้อมูลของโลกอะครับ
คนเรียนวารสารเนี่ยเรียกได้ว่าต้องเข้าใจรอบๆกว้างๆก่อนมันถึงจะมีอะไรมาให้เขียนถูกไหมอ่านะ ส่วนนี้เฮ้ยอะไรอะ
aespa ครับเพิ่งไปดู
aespa อ๋อเพิ่งอยู่ aespa มานะที่ Impact ใช่ไหม
ใช่วันเสาร์
อ่าชอบชอบใคร
เจ้าคาริน่าครับ
อ่าชอบคาริน่าและอันนี้คือเขาแจกฟรี
เขาแจกเขาแจกฟรีครับอันนี้เอาไว้สวมหัว
อ่าแล้ว น่ารักอ่ะไหนลองสวมหน่อยสวมหน่อย นี่ aespa นี่คือธีมเขามันจะเป็นแบบอวกาศอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับธีมครั้งนี้เป็นแบบอวกาศ
พวกเราเหมือนเป็นเอเลี่ยนทุกคนมาดูเขาอะไรอย่างงี้โอ้อย่างแรกที่เห็นก็คือจะมีน้องหมีสองตัวนะ
อันนี้มีเพื่อนให้มาค่ะ แล้วก็อันนี้หนูก็ได้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ทำชุดเอง
อ๋อโอ้เหรอเราเย็บชุดเองด้วยอุ้ยน่ารักจังคือเพื่อนเราบอกว่าไม่ต้องใส่ชุดนักศึกษาก็ได้ทำไมเราถึงใส่
ใช่ ใช่วันนี้สอบค่ะ
อ๋อสอบก็เลยแบบ
ก็เลยอยากใส่ formal มา
มีผลต่อคะแนนไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีนะคืออันเนี้ยผมคิดว่าดีคือถ้าเป็นสมัยก่อนอย่างอย่างรุ่นเราเงี้ยบังคับใส่ทุกคนต้องใส่แต่ทุกวันนี้คืออ้าวถ้าใครรู้สึกว่าใส่แล้วมีความเรียบร้อยมีระเบียบก็ใส่ไปสิใครที่ไม่ได้คิดว่าไม่เกี่ยวก็ไม่ต้องใส่โอ้นี่อันนี้ดูนี่เลยว่าโอ้โหอันนี้ใช้มาตั้งแต่ม.ปลายหรือเปล่าลูก
ใช่ ไม่ไม่ ไม่
นะ
ก็ก็ใช่ค่ะ
อ่าอุ้ยหน้าจอน่ารักหน้าจอนี้วาดเองไหมใช่ไหมเออดูแล้วรู้เลยมันดูไปในทิศทางเดียวกันกับไอ้เสื้อที่เขาเย็บอ่ะอ่าสีสันเขาชัดนะจากหน้าจอตะกี้แล้วก็มาเป็นกระเป๋านะ
ใช่ค่ะ อันนี้เครื่องสำอาง
ของทุกอย่างที่เขาพกนะแบบตัวการ์ตูนต้องแบบมีปลอกคอเนี่ยก็จะเป็นสีสีใช่ไหมหน้าจอ iPad ตะกี้ก็สีสี
โทรศัพท์เหมือนกัน
อ่านี่อ๋อนี่หน้าจอก็วาดเองนะ
ใช่
เออก็เป็นสีสีเหมือนกัน
ขวดน้ำ
ขวดน้ำเว้ยขวดน้ำยังเป็นสีชมพูเลยอ่ะ
อันนี้เป็นน้ำฟรีค่ะ เวลามามหาลัยเราไม่ต้องจ่ายเงินซื้อน้ำเพราะว่าเขามีน้ำให้ฟรี
มีตู้กดน้ำให้ฟรีทั่วมหาลัยใช่ไหมเออ
ใช่ ใช่สนับสนุนให้เด็กทำอะไรแบบเนี้ย
อ่าดีนะบางทีแล้วเนี่ยในสังคมเราเนี่ยจะชอบบอกว่าทำไมคุณไม่ทำตัวให้ดีทำไมอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดโครงสร้างของสังคมอ่ะมันทำให้สามารถทำตัวให้ดีโดยง่ายอ่ะคนเรามันก็ทำดีเว้ยอ่ะถ้ามึงมีจุดดื่มน้ำฟรีการไม่ใช้ขวดพลาสติกเงี้ยกูก็ไม่ใช้อะไรเงี้ยใช่ไหมเออบางทีสังคมสภาพแวดล้อมก็ต้องช่วยเหลือคนในสังคมด้วยเนาะซึ่งธรรมศาสตร์เนี่ยก็ดีในด้านนี้เพราะรู้สึกว่าเด็กมหาลัยนี้เนี่ยจะอยาก
ใช่ใช่
represent มหาลัยตัวเองนะว่ามหาลัยชั้นมันดียังไงอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่ดีมาก